กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพบกับช่องพุดบ่าวลาวอีกคือเก่าพี่น้องมา มื้อนี้บ่าวพุดสิมากินส้มตำตาม อิหยังนี่ ตาม พลานหินนะพี่น้องเนาะนี่ ท่งกันมีหินหมดนี่พี่น้อง โดนเนาะโดนหินเนาะโดนน้ำเซพี่น้องสายเซกอกเนี่ยพี่น้อง นี่มาคนเดียวกินคนเดียวพี่น้องนี่ ซื้อตำมาครกหนึ่งพี่น้อง มาตำกินแซ่บๆ <laughs> บ่แม่นมากินแซ่บๆนะพี่น้องเนาะ อากาศร้อนหลายพี่น้อง นี่ เอาถ้วยมาแต่เฮือนพี่น้อง ตำ15,000กีบมันสิได้หลายจังได๋พี่น้อง พอได้อยู่จานหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ลองซิมมาก่อนพี่น้อง บ่าวพุดลองซิมก่อน ไม่ถูกบ่ใช่ก็ได้พี่น้อง มาพี่น้องมา เรากินตามบรรยากาศตามห่ม ตอนนี้อะ ประมาณ 2-3 โมงพี่น้องมา ขึ้นโยน โดนเซเนาะ ตำข้าวเปียกพี่น้อง ผมมีผักแก้มเลยจับมือกินเลยพี่น้อง โดนเติบเลยบ่ได้กินเมงเนาะบ่ได้กินเมงกินส้ม มื้อนี้คิดอยากส้มแฮง จับเอาแบบง่ายๆเลยพี่น้อง บ่าวพุดเฮ็ดจับเอาเลย <laughs> บ่มีการตั้งใส่โต๊ะใส่เต็นท์เลยพี่น้องกินแบบง่ายๆ นี่ละ ธรรมชาติกับพลานหิน มีโดนเซโดนทราย น้ำก็ใสแหละ จากมือจะได้สิลงมาดำปูดำปลาซอยจุซอยจับนะพี่น้องเนาะ มานั่งมาในก่อนมีเวลา มาพี่น้องมา ไปส่งกินตามนำกัน แซ่บหลายพี่น้อง ว่าตัดทรงผมมาเป็นไงพี่น้อง เข้ากันกับหน้าตาบ่ อากาศเริ่มสีหนาวๆแล้วพี่น้องเดือน11เดือน12แล้ว อากาศเริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพุดนะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามช่องพุดบ่าวลาวแน่ โอเคนี่พี่น้อง หลังจากที่บ่าวพุดได้ถ่าย คลิปกินตำ เนาะมันอันนั้น ลืมบันทึกก็เลยบ่าวพุดสิมาต่อใส่ตัวนี้เลยพี่น้อง ต่อให้เบิ่งทางมุมสูง <coughs> มุมสูงมัน บ่าวพุดลงไปกินด้านลุ่มพู้น พี่น้องอยู่ลุ่มพู้น วางกินนี่บ่าวพุดลงไปกินตำส้มตำเนาะ อันนี้บ่าวพุดสิ รีวิวทางเทิงเนาะ บรรยากาศน้ำเซ สายเซกอกเนาะพี่น้อง เนาะ โอ้ อากาศเย็นดีพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวพุดสิ ต่อจากตัวนั้นแล้วก็สิมาจบคลิปใน ตัวนี้แล้วเนาะ บรรยากาศบ้านบ่าวพุดนี่ อุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้องนี่ โอ้โห เย็ดเคพี่น้อง วิวงามหลายงามหลายพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติ หาอยู่ไสบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่ ลมพัดเย็นวีวี ฮะ เอ็ดเผอถ่ายรูปถ่ายหอยและ ไปเลย ฮะ เอาแว่
เห็นลงพี่บอก
ไม่เห็นเลย บรรยากาศตอนแลงๆ 4-5 โมงปุ๊ อยู่พุ่นมีโขด้วยนะพี่น้อง โขอย่างโขแกงกระสาน ทีนี้มีประชาชนถามนะพี่น้องเนาะเห็นแบ่บ่พูดว่าบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศงามหลายพี่น้อง มุมสูง เด เดี๋ยวพุดสิมาลงอีกพักหนึ่งเนาะ พักนี่มันคักนะพักนี่พี่น้อง นี่ เซกอกบ้านเฮาพี่น้อง ธรรมศาสตร์ดีดีพี่น้องตะเวนพร้อมสิตก นี่ นำสายเซกอกเนาะ ลงไปต่อกับ เซบังเหงเนาะเซโปน ต่อกันอันนี้แม่นสายเซกอกสายเซ บ้านบ่าวพุดเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพุดน้อยๆคนนี้เนาะบ่ได้น้อยและใหญ่และอายุ25ปีแล้วพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพุดลงคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพุดสิมาจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะอำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงแค่นี้เนาะ สบายดีขอลาไปก่อนพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้อง นี่ให้เบิ่งมุมสูงอีกหน่อยนึง นี่ สายเซกอกพี่น้องบ๊ายบายขอลาไปก่อน